กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ปทิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตเลือกตั้งที่แปดพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานคะดิฉันพูดขออนุญาตนำถึงญัตติที่ท่านวิทยาแก้วพลไดกับคณะได้เสนอต่อสภาดิฉันได้ได้ขอเสนอญัตติร่วมเพราะเห็นว่าปัญหาค่าครองชีพสูงเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนดิฉันขอนำเสนอปัญหาค่าครองชีพในมุมมองของการศึกษาค่ะท่านประธานเนื่องจากในช่วงระยะวิกฤตของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนได้ประสบความยากลำบากในการครองชีพด้วยค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะท่านประธานในขณะที่ระดับรายได้ไม่สูงขึ้นสอดคล้องกับค่าครองชีพโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในด้านการเรียนการศึกษาของบุตรหลานทำให้ครอบครัวสูญเสียความสามารถในการส่งเสียบุตรหลานให้เล่าเรียนต่อในชั้นสูงขึ้นเช่นมัธยมศึกษาหรืออุดมศึกษาเป็นความเสียหายต่ออนาคตของชาติและเป็นวิกฤตต่อประเทศที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะท่านประธานทั้งนี้ปรากฏว่ายังไม่มีคณะกรรมาธิการใดของสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแก้ไขปัญหาอันสำคัญนี้ฝ่ายนิติบัญญัติจึงควรเข้าไปมีบทบาทในการแสวงหาทางออกแก้ไขให้แก่ประเทศต่อไปดิฉันจึงขอเสนอญัตติดังกล่าวมาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าครองชีพสูงตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สี่สิบเก้า ส่วนเหตุผลดิฉันจะขอนำเสนอต่อค่ะท่านประธานท่านประธานคะในปัจจุบันนี้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของไทยเพิ่มขึ้นมากกว่าเป็นอย่างมากนะคะจากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าในปีที่แล้วค่าใช้จ่ายครัวเรือนเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ปีละ สองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อเดือนในขณะที่เมื่อสิบปีที่แล้วค่าใช้จ่ายครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาทต่อเดือนเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธานในขณะที่รายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นไม่ทันรายจ่ายคือครัวเรือนไทยเรามีรายจ่ายเฉลี่ยใน มีรายได้นะคะเฉลี่ยในปีที่แล้วอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกสิบสาม บาทเพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทคิดเป็นเพียง สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะช่องว่างการเติบโตของรายจ่ายและรายได้มีมากถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ครัวเรือนไทยมีความเปราะบางมากขึ้นมีเงินเก็บน้อยลงหนี้สินครัวเรือนเพิ่มสูงขึ้นและจากรายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติดังกล่าวพบว่าสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นสินค้าด้านอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ราคาสูงขึ้น ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบส องจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เมื่อราคาอาหารเพิ่มสูงขึ้นทำให้กระทบต่อครัวเรือนของไทย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายด้านอาหารต่อรายได้ในระดับสูงยิ่งเดือดร้อนมากขึ้นไปอีกค่ะท่านประธาน โดยแม้รัฐบาลที่ผ่านมาอาจมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาลดค่าครองชีพของประชาชนไปบ้างแล้ว แต่โครงสร้างหลักของราคาสินค้าจำเป็นคืออาหาร เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของการดำรงชีพก็ยังไม่ถูกแก้ไข ตลาดการผลิตอาหารตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเริ่มถูกผนวกควบรวม ผู้ผลิตผู้ค้าส่ง มีคู่แข่งน้อยรายลง และผู้ค้าปลีกก็ได้รับผลกระทบจากการขาดการแข่งขันของผู้ค้ารายใหญ่ ซึ่งไม่ได้รับการกำกับดูแลโดยกฎหมาย นอกจากนี้ต้นทุนการผลิตสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคที่รัฐกำกับ อย่างราคาน้ำมัน ค่ากระแสไฟฟ้าและค่าขนส่ง ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ผลิตสินค้าอ้างว่าไม่สามารถแบกรับต้นทุนผลิตได้ จึงขอขึ้นราคาในทุกมิติ และเมื่อได้ขึ้นราคาแล้วก็ยากที่จะลงได้ค่ะท่านประธาน แม้ว่าค่าน้ำมัน ค่าไฟฟ้าจะลงไปแล้วก็ตามท่านประธานคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านในสภาแห่งนี้หากไปเดินที่ตลาด เดินตามซุปเปอร์มาร์เก็ต จับจ่ายซื้อของด้วยตัวเอง หรือแม้แต่เปิดแอปของมือถือของท่านเลือกซื้อสินค้า ก็จะเห็นว่าสินค้าต่างๆแพงขึ้นโดยตลอด พี่น้องประชาชนต้องรอวันลดราคา หรือมีโปรโมชั่น แย่งกันกด แล้วก็แย่งกันใช้ค่ะท่านประธาน และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งคือเมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นจนพี่น้องประชาชนแบกรับไม่ไหวแล้วนั้น ส่งผลกระทบรุนแรงต่ออนาคตของชาติ คือเด็กและเยาวชนที่ต้องขาดการศึกษา เนื่องจากพ่อแม่ผู้ปกครองแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งการอุปการะเลี้ยงดู และค่าใช้จ่ายทางด้านการศึกษาไม่ไหวอีกต่อไปเป็นเรื่องร้ายแรงทำให้ศักยภาพของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติในระยะยาวเสียหายค่ะท่านประธานท่านประธานและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ ได้ทำรายงานสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประเด็นที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง เกี่ยวพันกับปัญหารายได้และค่าครองชีพ คือในตอนนี้เรามีนักเรียนกลุ่มยากจนพิเศษ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองมีรายได้ต่อเดือนต่ำกว่า หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาทท่านประธานคะย้ำว่า หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาทค่ะ มีจำนวนอยู่ถึง หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน หมายความว่าเรามีเด็กๆนับล้านที่มีความเสี่ยง และเปราะบางในการดำรงชีพ และกำลังจะขาดโอกาสที่จะได้เรียนต่อ เพราะเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดิ้นรนหารายได้เพื่อการดำรงชีพในชีวิตประจำวัน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวก็ให้รอดไปวันๆ ก็ไม่มีการเก็บสะสมเงินเพื่อการศึกษาของบุตรหลานในระยะยาว หรือแม้กระทั่งจะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษาให้กับบุตรหลานได้ ท่านประธานที่เคารพคะการสนับสนุนการศึกษาของภาครัฐในปัจจุบันให้แก่ประชาชนเช่นทุนสนับสนุนค่าเรียนค่าหนังสือหรือสื่อการเรียนการสอนค่าชุดนักเรียนไม่ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายส่วนอื่นระหว่างการเรียนไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าอาหารกลางวันรวมถึงราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็เพิ่มสูงขึ้นตามค่าครองชีพและอัตราเงินเฟ้อไม่สอดคล้องกับงบประมาณที่รัฐตั้งไว้เพื่ออุดหนุนนักเรียนเช่นเดียวกันค่ะท่านประธานท่านประธานคะจากรายงานของสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาวสสในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าในการเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นรัฐอุดหนุนเงินเพื่อการศึกษาต่อนักเรียนหนึ่งคนอยู่ที่คนละ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทต่อปีแต่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องจ่ายจริง ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อปีโดยค่าใช้จ่ายที่สูงที่สุดคือค่าเล่าเรียนที่ถึงแม้ว่ารัฐจะอุดหนุนค่าจัดการการเรียนการสอนต่อคนอยู่ที่คนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อปีและให้ยกเว้นค่าเทอมจนจบมัธยมศึกษาตอนต้นก็ตามค่ะท่านประธานแต่ในทางปฏิบัติจริงๆค่าเทียมค่าธรรมเนียมต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นมาในโรงเรียนโดยไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะท่านประธานจากการสำรวจในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเราจะพบว่ามีนักเรียนเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมปลายหรือปวช และน้อยยิ่งไปกว่านั้นค่ะท่านประธานมีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจของครอบครัวและยิ่งเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาทำให้รายได้ครัวเรือนตกต่ำลงและค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากอัตราการเรียนต่อของเด็กและเยาวชนเยาวชนไทยก็ยิ่งลดน้อยลงค่ะท่านประธานเด็กไทยหลุดออกจากระบบการศึกษากลางคันทั้งในช่วงรอยต่อระหว่างประถมศึกษากับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลายในช่วงระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคนค่ะท่านประธานผลกระทบของค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งกระทบต่อระบบการศึกษาในครัวเรือนที่เปราะบางทำให้การพัฒนาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญอย่างยิ่งคือเด็กและเยาวชนที่เราห่วงใยอันจะเป็นอนาคตของประเทศชาติในวันข้างหน้าเกิดปัญหาและกระเทือนต่อศักยภาพของประเทศไทยในระยะยาวค่ะท่านประธานท่านประธานที่เคารพดิฉันเชื่อว่าท่านสมาชิกสภาจำนวนมากมีบุตรหลานของตัวเองและเรื่องการศึกษาของบุตรหลานก็เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆค่ะเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญสภาพความยากลำบากจากค่าครองชีพที่สูงอยู่ในขณะนี้ในหมู่พ่อแม่มีคำกล่าวโดยทั่วไปว่าไม่มีกินก็ได้แต่ขอให้ได้ส่งลูกเรียนค่ะท่านประธาน ดังนั้นการที่ต้องให้บุตรหลานออกจากระบบการศึกษาจึงเป็นเรื่องเหลือทนที่พ่อแม่แทบทุกคนต้องกัดฟันทำใจไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะท่านประธานและเพื่อนสมาชิกที่เคารพคะดิฉันขออ้างอิงถึงชื่อท่านนะคะอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยกล่าวไว้ว่าถ้าเราไม่สามารถเจียดเงินมาเพื่อการศึกษาก็ไม่น่าจะเจียดเงินไปสำหรับเรื่องอื่นได้นะคะท่านประธานเพราะฉะนั้นดิฉันจึงมองว่าการใช้เงินเพื่อการศึกษาจะดีกว่าหรือไม่ที่เราสามารถลดค่าใช้จ่ายทั้งด้านการศึกษาและด้านอื่นๆของพี่น้องประชาชนไปพร้อมกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนแต่ละครอบครัวมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นสามารถลงทุนในอนาคตของครอบครัวคือลูกหลานของตัวเองได้มากขึ้นโดยไม่เดือดร้อนต่อคุณภาพชีวิตให้ประชาชนคนไทยมีทางเลือกในการครองชีพและให้ลูกหลานไทยได้มีการศึกษาโดยไม่ต้องหลุดออกจากระบบค่ะท่านประธานคะดิฉันเชื่อว่าสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ในการแสวงหาทางออกทางแก้ไขปัญหาให้กับประเทศดิฉันจึงขอเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาค่าครองชีพสูงเพราะเรามองว่าปัญหาค่าครองชีพสูงไม่ได้กระทบเฉพาะตัวพ่อแม่นะคะแต่ไปถึงเด็กๆด้วยนะคะเราเชื่อว่าวันนี้ถ้าเราตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วเราจะนำเสนอไปถึงรัฐบาลเพื่อจะให้ทางรัฐบาลนำไปปฏิบัติต่อไปค่ะกราบขอบคุณค่ะท่านประธาน